สาวลิเดียอวดความแบ๊วสู้กับน้องเดมี่สามีเห็นแล้วแซวสนั่นลูกสองไม่น่าจะพอแล้วล่ะค่ะเป็นคุณแม่สุดสตรองตัวจริงสำหรับสาวลิเดียสลันรัตน์หลังจากที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 จากสามีอย่างแมทธิวดีนจนทั้งคู่นั้นต้องห่างจากลูกๆอย่างน้องดีแลนและน้องเดมี่ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลนานเป็นเดือนเลยล่ะค่ะแต่สุดท้ายได้กลับมาอยู่และใช้ชีวิตด้วยกันแล้วพร้อมกับคอยอัปเดตความน่ารักน่าชังของลูกๆให้พี่แฟนคลับได้ติดตามกันเป็นประจำล่าสุดนี้แม่ลิเดียเองได้ว่างจากงานเลี้ยงลูกก็ขออวดภาพสวยๆเสิร์ฟความแซ่บซะบ้างเลยค่ะพร้อมกับแคปชั่นว่าแบ๊วกว่าลูกก็แม่นี่แหละจ้าซึ่งลุคแซ่บๆของคุณแม่เขาทำเอาคุณพ่ออย่างหนุ่มแมทธิวเห็นแล้วยังหลงไหลถึงขั้นบอกว่าลูกสองคนไม่พอมั้งจ้าที่รักแหม่เรียกได้ว่าหวานฉ่ำขนาดนี้คนที่3ต้องมาแล้วเลยค่ะคุณพ่อ